พรรษาเป็นวันงดดื่มบุหรี่ งดดื่มสุราแห่งชาติ
โอ้กินยาละลายลิ่มเลือดกันผมก็อยู่นั่นชื่นใจจริงๆครับว่า นะท่าน
ไปเลยพี่ ใกล้ๆพี่ใกล้ๆเลย ปกติเลยก็แจกแล้วก็เดินลงไปเลยพี่ปกติเลย
ใช่แล้ว
ครับ
ผมหันไปดูภรรยา ตาย เอาอย่างนี้ก่อน
มูลนิธิเมาไม่ขับและกรรมการสิทธิมนุษยชน
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเข้ามานะ เขาจะไม่ให้คนไทยตายจาก ชนแล้วมันหลุด ผมนึกว่าผมเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่